สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามารีวิวรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Ducati Scrambler Icon Red นะครับปี 2016 นะครับผมคันนี้เขาเบาของแต่งเต็มมากๆเลยนะครับเรามาไล่ของแต่งกันเลยดีกว่า ชิ้นแรกจะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ กาดไฟหน้าแต่งนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแต่งเรียบร้อยนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวกระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับผมพร้อมไล่น็อตเลนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ การ์ดออยนะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวให้เห็นกันนิดนึงสวยๆนะครับ กันแข้งล่างครับ Evotech นะครับ crash bar พร้อมสปอตไลท์นะครับ กันล้มนะครับ RNG นะครับกันล้มข้าง RNG กันล้มล้อหน้า RNG เช่นเดียวกันนะครับ ดอกยางเหลือๆเต็มๆนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวคันนี้ได้บังโคลนหน้าแต่งไล่น็อตเลนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผ้าเบรกหน้าเหลือๆเต็มๆนะครับ คอท่อใสๆกันเลยทีเดียวนะฮะ คันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่เลยนะครับ ผ้าเบรกหลังเหลือๆเต็มๆนะครับ ดอกยางเช่นเดียวกันเหลือๆนะครับการดีดหลังครับ สวยๆนะครับการดีดเดิมนะครับคันนี้ท้ายสั้นสวยๆนะครับ detail ฝั่งซ้ายนะครับ โซ่สเตอร์นะครับเหลือๆเต็มๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆมี spool ยกท้ายต่าง spool ยกท้ายหลังแต่งของ RNG เช่นเดียวกันนะครับ โช้คหลังแต่ง YS นะครับผมตัว รุ่น G Racing นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะฮะสุดๆกันจริงๆเลย กันล้มฝั่งนี้มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ crash bar ก็มีมาให้นะครับ ถังสวยๆเงาๆสีแดงสดๆนะครับ พร้อมกันรอยถังแต่งนะครับผม เบาะสวยๆนะครับ อันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับผมพร้อมเสริมเจลนั่งสบายแน่นอนนะครับ ชุดบนนะครับ กันสะบัด YSS พร้อมขานะครับผม ตัวดามแฮนด์โปรโตวูฟมาครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวเรามาชมกันดีกว่าปี 2016 คันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ คันนี้วิ่งมาแล้วนะครับผม 31,108 กิโลนะครับโอ้โหวิ่งน้อยมากๆเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ Ducati Scrambler คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่เพียง 169,000 บาทนะครับผมราคานี้ โดนใจหลายๆคนแน่นอนนะครับถูกพร้อมของแต่งเต็มอย่างนี้ต้องรีบจับจองกันแล้วนะครับถ้าสนใจรถนะครับอย่าลืมเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับหรือสามารถติดต่อเข้ามาทางที่เพจร้าน Terbikeshop หรือติดต่อเข้ามาที่โทรเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ขอจบรีวิวเจ้า Scrambler คันนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม